FWD ประกันชีวิต ชูแนวคิด FWD Health Companion เปิดตัว FWD MyWell ตอบโจทย์สุขภาพครบวงจร นายเดวิด โครูนิส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท FWD ประกันชีวิต จำกัดมหาชน กล่าวถึงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ และคัดสรรบริการที่ตอบโจทย์ตามความต้องการของลูกค้า โดยแนวทางการทำงานที่ยึดถือลูกค้าเป็นหลัก มอบการดูแลที่เหนือกว่าการทำประกัน และให้ลูกค้ามากกว่าการจ่ายเคลม ภายใต้แนวคิด FWD Health Companion เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์การดูแลแบบครบวงจร ด้านนางสาวอลิสาอารีพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่สายงานพัฒนาและนำเสนอผลิตภัณฑ์ บริษัท FWD ประกันชีวิต จำกัดมหาชนเผยว่า จากแนวคิด FWD Health Companion ที่มอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า ทั้งก่อนเคลม ระหว่างเคลม และหลังการเคลม จึงได้เปิดตัว FWD MyWell ที่ส่งเสริมสุขภาพกายใจในเชิงป้องกัน ครอบคลุมถึง สี่ ด้าน ได้แก่ Live Well นวัตกรรมบริการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน Future Well นวัตกรรมโปรแกรมการดูแลสุขภาพตั้งแต่เริ่มต้น Family Well ห่วงใยทั้งลูกค้าและคนในครอบครัว และ Extra Well ครอบคลุมยิ่งขึ้น โดยสิทธิประโยชน์ส่วนลดพิเศษจากพันธมิตรด้านสุขภาพ
ตัวเราเองแล้วยังไม่พอค่ะ ก็ดูแลในส่วนของคนรักด้วยนะคะ ของครอบครัวด้วยเราเรียกว่า Family Well นะคะ ที่มีทั้งในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับครอบครัวด้วยนะคะ และตัวสุดท้าย pillar สุดท้ายสำหรับตัว FWD MyWell ก็คือในส่วนของตัว Extra Well นะคะ ซึ่งให้ส่วนลดในเรื่องของการดูแลสุขภาพชั้นนำทั้งโปรแกรมการออกกำลังกาย แล้วก็โยคะพิลาทิสต่างๆด้วยค่ะ ค่ะ นั่นคือในส่วนของ MyWell นะคะ นอกจากนี้เราดู Journey ไปจนถึง Journey สุดท้ายทั้งเคลมแล้วก็ Post Claim ค่ะ ในส่วนของ Post Claim เองเนี่ยทาง FWD เราก็มีบริการในเรื่องของ FWD Care Recovery Plan ค่ะ และนี่เองค่ะ ทั้งหมดค่ะของ FWD Health Companion นะคะที่เรามอบให้กับลูกค้าของ FWD ทุกๆคนนะคะ ที่ซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตสุขภาพและก็โรคร้ายแรงกับบริษัทประกัน FWD ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีบริการพิเศษอย่าง FWD at Mode สำหรับลูกค้าที่ถือกรมธรรม์ประกัน Unit Link ที่ให้บริการผู้ช่วยส่วนตัวทางด้านสุขภาพควบคู่ไปกับการวางแผนทางการเงิน พร้อมด้วย My Strength Support Program บริการพิเศษที่ให้คำปรึกษาสุขภาพทางใจ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และ FWD Care Recovery Plan กับ แปด บริการพิเศษที่พร้อมแบ่งเบาลูกค้าและครอบครัวในช่วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือและกำลังใจ อีกทั้งลูกค้ายังสามารถทำการเคลมแบบออนไลน์ได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Omni by FWD สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท FWD ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ Call Center หนึ่งสามห้าหนึ่ง